สาวโลก อยู่ไสอันนั้น อยู่ไสอันนั้น
โอ้ยเด้
เกี่ยวข้าวทุ่ง
ลาเบา
นาปุ้ง มาเด้
ผู้ฟังเอ
อพี่น้องเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อ
้ย
ยังบ่หลาย ยังบ่น้อย
สายเอ๋ยคันฝนตกยังหูเอินกบกินเดินยังหูอิ่ม
ประมาณสองสามวันสำเร็จ ใครอยากมาละมาเด้อ
เด้อ
ใครจะมาช่วยก็มา ใครบ่มาก็มา
บาดว่า
ยกเลยถูกหันเกี่ยว
สาวเมืองวังอังคำ น้องมีนะคิดหอดอายมีมีมือสิอิ่มเป็น
เขาลงให้พุ่นเลยเป็นยังเออเนาะพุ่นลงให้เนาะ
มีมีมือสิอิ่มเป็นเดโน
ไป เนาะ
สายเอ๋ยคันว่างานจบลงแล้วเสียงเซลเซลพี่น้องสั่งเด้อา
เรื่องไทย เข้ามายี่เข้ามายี่
ย จังหวะไปละโนจะวังวัง มีแล้วสิ่งอันสองหลัง มีแล้วสิ่งอันสองหลัง
อันนี้ก็คือวิถีชีวิตการดำรงชีวิตอยู่บ้านเฮาของชาวไร่นา
ละเด
หัวสู่ฟ้าหน้าสู่แดดมันเป็นของธรรมดา การดำรงชีวิตของประชาชนชาวลาวอยู่เขตชนบท
แพงเอ๋ยอันว่าไกลจากมือนี้ ยังเห็นทออันนิ้วมือ
ก็เฮ็ดเวียกวนไปวนมา
ปาดว่าไกลมืออื่นละมือ
ตามวิถีชีวิตของ อยู่แถบชนบ
ยังเห็นทออันนิ้วก้อย
ทของลาวเนาะข้อยเองก็ต้นกำเนิดมาจากชนบ
จังหวะไปมือเล็กละมือน้อย
ทเป็นลูกสาวไร่ชาวนาวิถีชีวิตก็แบบสุขกายสุขใจ
ก็เลยจอยซองมีเห็น ก็เลยจอยซองมีเห็
อยู่ที่ใดก็บ่ส่ำบ้านเกิดอยู่ชนบทของเฮา
น อีนา
เฮาเองโดนๆก็ได้ลงมาใช้วิถีชีวิต อยู่ชนบทบ้านเฮาฮอดฤดูกาลทุกๆปีก็ได้ลงมาบ้าน มาเกี่ยวข้าว
สายเอ๋ยสั่งมาปะอีนางเว้น
ดำไร่ดำนาตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน
อยู่กลางทงแกหมูกา โอ้ยหนู
หาอยู่หากิน
สั่งมาปะอีนางเว้น
อย่าอยู่ตามแถบชนบทแบบความสุขอยู่บ้านเฮาบ่จำเป็น
อยู่กลางนาแกหมูไก่ อยู่กลางไห้แกหมูเห็น
แก่งญาติชิงดีชิงเด่นกับไผ
อยู่กลางแกงเฮอแค่กิน อยู่กลางแกงเฮอแค่กิ
มีก็เฮ็ดบ่มีก็กินตาม
นบ่เด
วิถีชีวิตอยู่ชนบทบ้านเฮา อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดเวียกตามฤดูกาล ยามปักดำก็ปักดำ ยามเกี่ยวก็เกี่ยว ยามหาอยู่หากินก็ไปหาอยู่หากินบ่จำเป็นใส่หน้ากากเฮาจงภูมิใจ
แพงเอ๋ยคันว่านกนั้นเข้าไข่ ยังเอาแก้มนั้นกายคอน
ในชีวิตที่เฮามี
บาดว่าคันว่านกนั้นเข้านอน
และพ่อแม่ปันให้ เฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาบ่จำเป็นเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่เขาม
ยังเอาแก้มนั้นกายไหม จังว่าสาวเมืองวังอังคำ
ี อยู่บ้านเฮาฤดูกาลเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
น้องมีนาคะนิ่งให้ จะเอาแก้มกายผู้เลอ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
จะเอาแก้มกายผู้เลออายเอีอ
ตำเเขาปั่นน้ำเอาเข้าขึ้นเล้าขึ้นเม ย ตามฤดูกาลวิถีชีวิตอยู่ชนบทก็ประมาณนี้ล่ะ
รู้สึกเป็นอะไรเกี่ยวกับ เป็นไงสัมภาษณ์เป็นไงเมื่อยบ่
เออจากอายแค่นั้น
เป็นไงเมื่อยอยู่อ่ะ
ลำบากบ้านนี้เออเอว เหตุแนวเลยหักเฮาสิมันเหนียว หัวเจอน้องเดียวอยากมนภาพคืนลาย
เป็นไงรู้สึกเป็นไงเมื่อยอยู่อ่ะปีนี้
ยามแต่
โอ้ เนาะ
แนมมีเลอกะยานลาย
เป็นเมียป้าเมียป้าเกี่ยวเข้าเดียวบ่
ยานย้อยให้นั้นที่ยอน
เออ
ยามแต่แนม
เนาะ
มีตาใจซอง คอยเฮอน้องน้อยหยิกมอนให้ เศร้า คอยเฮอน้องน้อยหยิกมอนให้ เศร้า
อันนี้ผู้เบิกผู้มอย
บาดไอเมื่อคิดเห็นหน้าน้องแน่คิดฮอดเขาเคยแว
ผู้นั่งตั้งอันนี้ อ่าพ่อเมย์ได้นะ
ไว้ขาดแม่ยานางเบา
อันนี้พ่อเมย์ดิ
เจ้าปู่องค์แสนเคยเป็นพยานฮักเฮาด้านนางงอยยังคอยเจ้า
อันนี้นะมัน พ่อปกครองนี่พ่อปกครองนี่
ด่านเศร้าให้
พ่อปกครองได้นะเด้อ
เฮาให้คือกับน้องคอยสายได้แต่กัง
เพิ่นว่าพ่อปกครองเป็นนี่ คนเข้าได้ดีอยู่เพิ่นว่า นี่
อบซองคือกับน้องคอยสายได้แต่กัง
อันนี้จู้แกมตำลังอันนี้
อบซอง
อันนี้เกมทั้งแม่แม่เนี่ยแกม อันนี้มาพ่อเมย์ตัวจริงได้เด้อนี่เด้อ โอ้ กำลังสิแล้วกำลังสิแล้ว
สายเอ๋ยคันละดูอันเดินแรง
อันนี้มัน พ่ออีใบอันนี้
มาเอาแหงบางหอนคำเด้อ
พ่ออีใบเด้อเด้อ
มาซอยกันผู้เล็กอันผู้น้อย ผมไว้พอแต่งดอง ผมไว้พอแต่งดองเฮาเด้อ
ไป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 ออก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  ออกออก
โอเดคอยมือดีเด้ออายนางสิเอา
ออกคิวลำลังลูกครับเจ้า
ปล่อยไฟ
คิวหลังเด้อคิวหลังเด้
เข้ามาไล่ผูกคอเด้อ
อ
ว่ามาเยอะวันเอ่ยว่ามาเยอะ วันเอ่
งามอยู่เด้อ
ย สายเอ๋ยขอเอาวันไก่ผู้จนผู้เห็นอายเฮอยู่ดีผู้เห็นอายเฮอยู่ดี มีแห้งเด้อ คันว่ สายขึ้นเมื่ออันถึงห้อง ฮอนซานอย่าลืมอุ่นเด้ออาย แซดส่งเฟซไลน์มาตั้งแต่พุ่น ยามน้องแน่ก็ดี ยามน้องแน่ก็ดี อายเออ สายเอ๋ยสาวเมืองวังอ่างคำผู้นางคอยอยู่ทางพี่มีเจอเดวอันตั้งต่อ แม่นผู้ลอสิมาขอสิว่าลอตั้งแต่อายคันว่าฟ้าอันมีง่าย ขอละนี้อันนี้ปีนมีลืมสู้ผู้ที่หวัง มีลืมสู้ผู้เก่าหลัง เดโน โอ้ยเด ลาเบา ผู้ฟังเอ้ย สายเอ้ยสาวเมืองวังอ่างคำสีลาลำเจ้าลงแล้ว ลาไหลซ้ำสะก่อน โอ้ยหนอขอโอ้ยพรให้พี่น้อง ยืนมันคู่สุคน ยืนมันคู่สุคนแดนา
ที่ยนต์ทางให้เด้อ
นี่ก็เสี่ยวมูลเสี่ยวมัง ยุคเก้าสิบเนาะ ไผเคยเป็นอยู่สมัยยุคเก้าสิบ ก็ห่างหูดอกว่าม่วนส่ำใด แล้วขอบใจมายัง เอฟ ซี ที่ติดตาม.